สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ก็วันนี้ก็มาได้ข่าวว่า ช่องใหญ่ช่างใหญ่นะคะ มากกอกก็เลยมาดูนะคะ ก็นี่ แวะมาเยี่ยมมายามเพื่อนนะคะ ได้ข่าวว่ายายกองก็มานะคะลุงวางสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจ้าทำอะไรดังไฟขโมงโขงเขงเนี่ย
<laughs> โอ้ตอนนี้ดังต้มน้ำอาบมันหนาว
โอ้เครื่องทำน้ำอุ่นยุคใหม่นะคะ
ครับนี่แหละเครื่องทำน้ำอุ่นอันนี้
อ่าแล้วอยู่อยู่อยู่จำปาดงแล้วต้มอาบไหม
เออ เอออยู่จำปาดงไม่ได้ต้มเพราะว่ามันมีเครื่อง
อ้าว
ทำน้ำอุ่น
อ๋อเออโอเคโอเคเนาะอยู่บ้านเราก็อย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
สาวปานก็ต้มแต่ให้ลูกตัวเองไม่ได้ต้มหรอก
<laughs> โอ้ยอาบไม่ได้เดี๋ยวมันเย็น
เออมีฟืนมีอะไรนั่นแหละมันเย็น
อืมมันจะจังหนาวฮอดใน
ขนาด ใช่ โอ้โหควันขโมง
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแข็งคาน้ำ
<laughs> เดี๋ยวจะแข็งคาน้ำนะคะ
เออ
ตัวเย็นแล้วมันเย็นด้วยอันนี้นะเขาเรียกว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะระบบ ของสปานะหม้อใหญ่กว่านี้เลยเหรอไม่พออาบหรอกแค่นี้นะ
ระบบโบราณนะ <laughs> มันถ้า
ต้มสักสองหม้อก็ได้
ถ้าน้ำเดือดแล้วเราเอาไปเพิ่มน้ำเย็นให้มันอุ่นๆเอา
บอก แล้วน้องตองล่ะคะ
เอาน้องตองไปเข้าค่าย
อ๋อมีหน้าถึงได้มามาส่งแม่ใช่ไหมมาส่งยายใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
โอ้นั่นเดี๋ยวจะเข้าไปเล่นกับยายก่อน
เออคุณแม่ก็ อ่าอยากจะมาหาบ้าน
เออคิดถึง
คิดถึงบ้านเออ
คิดถึงเราผู้เฒ่าผู้แก่
เออ
ตอนพวกค่อยมาก็รถก็เต็มด้วยอะไรด้วย
เออ
หลายอย่าง
เนี่ย
เป็นยังไงบ้างอยู่โน่นหนาวไหม
โอ้หนาวเหมือนกัน
อืมหนาวเหมือนกันแต่ตรงนี้ว่าหนาวหนาวอะไรนะเขาเรียกว่าหนาวภูเขาหนาวก้อนหินเนาะอยู่โน่นมันหนาวลม
เออ เออ นั่นแหละ เออ
หนาวแห้งโน่นนะ
อันนั้นหนาวอันนี้หนาวเย็น
อืมหนาวเย็นเยือกอยู่ตรงนี้นะมันจะเยือกเยือก
ถ้าถ้าเราตักถ้าเราตักน้ำใส่ขันเหล็กนี่มันจะเป็นน้ำแข็งนะตื่นตอนเช้าขึ้นมานะ
ใช่
ถ้ามันหนาวหนาว
แม่คะนิ้งนั่นแหละมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ่า
เป็นหิมะ
อันนี้ไม่ไหวแล้วถ้าไม่ต้ม้อาบนี่ไม่ไหว
เดี๋ยวดู โอ โอ้เจ้านี่เก่งเนาะ
อันนี้ต้มน้ำร้อนกิน
เก่งนะขับรถคันนี้มาถึงนี่นะเปลืองน้ำมันไหมลุงหว่าง
นะ
กินน้ำมันไหม กินเยอะไหม
มันก็ ก็ก็เราว่าธรรมดาอยู่นะเติมพันหนึ่งกลับได้นะ
หมอ จริงเหรอ
อ่า
โอ้โอเคแต่ถ้าพันหนึ่งไปกลับได้นะ
มามาห้าร้อยไปห้าร้อยอ่ะฮะ
โอเคถ้าอย่างนั้นพันหนึ่งไปกลับได้ก็ ถือว่าโอเคอยู่โอ้ใครมาเปิดเพลงมาเนี่ยโอ้ลูกชายย่าอาชิแน่เลย
<laughs>
เข้าไปดูยายก่อนแป๊บหนึ่ง
ยายก็เหนื่อย
เป็นไงบ้าง
อืมยายก็เหนื่อยนั่งรถ
ปวดแข้งปวดขาแล้วเนาะเหนื่อยรถนั่งรถละเออขอให้มีความสุขกับการต้มน้ำอาบ
ครับ
คอยก็ต้องได้ต้มเหมือนกันแหละโอ้ไม่ไหวไม่ต้มไม่ได้
<laughs> เอ้ย
นอนอยู่บ่โอ้นึกว่าหลับ อืม กินข้าวก็เผลอ
ข้าวมากระบกเมื่อกี้นี้
ไอ้ว่างพอนอนที่เรานอนเฮิรนจ้าเรานอนนี่
โอ้จากแล้วมันจะนอนเถอะนอนไหน
นอนนี่แล้วไอ้ว่างเจอกันนอนน้ำลาวเลยแล้ว
นี่แหละเอาเธออ้อมไปนอนนา
ไปนอนเลยพุ่นน่ะ
เป็นอ้อมไปนอนดินนี่แหละ
บอกไปหาอ้อยหนูไป ไปหาอ้อยหนูไปหา
มาไปหา
อาหนูไปกินแน่
มาเอา
เป็น เป็นในเรื่องขัดแข้งขัดขาดีแล้วบ่
คัดปาดโอ้ย
ยังขัดอยู่บ่
มันมึนนะนะมันมึนแล
อืม
มัน กัดกระยุกกระยุกกระยุกได้
บ่
อืมพวกมันเป็นเมนกัดมันกัดขาของเขา
เออแม่นอยู่ดอก แม่นอยู่
ว่างูจุ
เขาอีนายุก็ละหมอแล้วไปหาหมอจะมีไปนั่นบ่
อัน มาเลย
จักแล้วหมอที่เจ้าเคยไปหาที่ดีๆหั้นนะเพื่อเขามากะ
และ
พอเดี๋ยวไปหาล่ะ
วาน วางบีบมันจะว่าเจ็บ
อ
เนี่ยอันืนี้แรงละบีบบีบ
ม เออคอยบีบคอยนวด
มันเจ็บมีแข้ง เจ็บตาม
เออนั่นล่ะ
เจ็บตามเช่นนี่แต่เป็นจ้อยหมดแล้ว
อืมนั่นล่ะ อืม
เอาวิ่งบีบเอาจบ อยากอันในอันนั้นโหเลยลูกเชียร์ตะผุนน่ะ ปาดเลยเพราะ
เพื่อเหอะ
ไม่เอ๋อย่าโนดนะ
อ๋อ
ได้อยู่บอกอยากที่เพิ่งกับไหน
อ๋ออย่าโนกัน
แล้วว่า อยาก
มื้ออื่นมื้ออื่นวันผือวะ
เอเอ เอซี่เอาลาเราเอาลาเรามีในโนดมีมีละครมีในโนดอะไรนะ
เฮาไปขออนามัย เออ บ่
มโนดและทุ่มละมดและ
คำมีบ่วางเฮาไปขออนามัยนะ
โนดยานั่นแหละไข่ๆนี่ อืม
แล้วก็ดังไฟต้มอย่างแบบโอ้โห
ว่าจะไปถามไปไม่ หมดแล้วบอกอันเมอาชีพเราไม่ได้นะ
มีได้ด้วยแม่ชีใช่แม่ชีไม่ค่อยเจ็บแข้งเจ็บขา
บอก ตัวได้อยู่จ้ะ
มีได้แล้วของอีแม่ใช้ได้อยู่
บอก
อืมอย่าโน่เชื่อเขามันเป็นโน่นั่นล่ะ
แล้ว มาว่าอืมก็มันไม่ได้ท่า
คำนี้บ่เฮ้ยมื้อนี้พอไปขออนามัยเธอก็ได้
ไม่ได้ท่าแล้วว่ะไม่เออ
บ่ แวะซื้อร้านขายยาก็ได้ค่ะเป็นเช่นนั้นนะ
อืม
อย่าโน่นะ
เห็นบอกว่ามือเลยเห็นแต่พม่าฝากมานั้นเลย
อืมแม่น
ยาโนดบ่
อย่าโนดนะ
อืม
อย่าโนดอย่ากินเถอะไปแล้ว
แต่ว่าเขาอยากซื้อมาให้มืออื่น
เออนั่นละลงตะงอยซื้อมา
อัน
ฉันก็ไปเอาเฮือนอีแม่ละก่อน
ครับยาขี้เพิ่ง คือยาขี้เพิ่งในรัฐป่าในรัฐานะครับ
เจ้าก็ขี่ได้มอเตอร์ไซค์อยู่บ่ขี่ไปเฮือนเฮือนอีแม่
เขียวเลยขี่อันนั้นหน่อย
แล้วก็ยังหาเฮือ
โนดนะ
เออ
ว่าเก็บมาเชื่อกระเป๋าแล้วว่าเก็บมาเชื่ออันนั้นแล้วมันมีหาแต่
อืม
ออกมาพอไปละ คุณหาว่าอย่าเลยหาคนในกระเป๋ามี
อืม เออ
โอ้
อยากกินได้ซะได้อยู่บ่
อืม
เดี๋ยวอุ่นก็มื้ออื่นก็ละเหยาเด้เขาบอก
อ่ะบอกเออ
อืมละเหยาเยอะอุ่นไปอยู่บ่
อืม
คันไปได้ก็ไป
แล้วแล้วปิดอันร้อยโหยละปีละ
เออเราบูมหมดแล้วยายอุ่นก็เราเจ็บแข้งเจ็บหมาครบหมดแล้วกินข้าวก็มีแซ่บ
บอก เออ
เราลุกเขาไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
บอก
เออลุกยางลุกเผือกก็ไม่ได้
แหม
อืม
กินข้าวแซ่บๆอยู่จุ
ว่าอืมใครอยู่เขากินข้าวแซ่บ
อืมหาติบนะ <laughs> เจ็บนะนะ
เออแม่นอยู่
กินข้าวแซ่บอยู่เหรอหาเจ็บนะ
อืม
เจ้านี่ก็ ไม่มาจี้เขาจี้เราบ่จี้แล้วเพิ่นเอาอันเขาเด็กงามมือเลยเพิ่นขางเลยสามปีเปียงแล้วแขกกลางๆเออ
เพิ่นฝากผมมาให้ลูกอยู่ เพิ่นฝากผมมาให้ลูกอยู่
พระอันนั้นบอก พระไข่จากจากแผงมันมาเออ
อ๋อ
เพิ่นเอามาอึหรือมันค่อยๆนึงนึงแล้วคนว่ามันไม่ใช่ได้นึงไม่ใช่จะละนึงบอก
อืม บ่ ได้ค่ายกินอยู่เจ้าก็
เออเออ เห็นได้พี่โอ้ยขาน้ำมันโลดเยอะฮะ
เออแม่นอยู่ดอก อืม
มันมึนอยู่เด่นตื่นตื้ออยู่
อืม
เอ้ย
คุณลุงหว่างก็เป็นคนดังนะ
ครับ เนี่ย
โอ้น้องแพรก็มาจากโรงเรียนแล้ว
อันต้มเผือนั่นก็
คือยางยอดยอดลงมาแล้วนะ
ต้มน้ำอาบบอก
เออต้มน้ำอาบ
โอ้ย
คอยจะค่อยอาบน้ำเย็นอาบแต่เฮอลูกแล้วน้ำต้มก็
หาไปยิน
เปิดเอาอาบเอา อาบแต่เย็นเอา เบิ่งลุงหว่างเป็นคนดังเบิ่งเบิ่งคนละเมื่อก็เบิ่งเบิ่งกัน
เออ
ลุงหว่างมีไปเบิ่งว่าอย่าโนดนะอีแม่นะ ลุงหว่างเป็นคนดังในกกอกแล้วนะคะ โอ้โห ดังจริงๆเลยนะคะ ดัง นี่ คนดังในกกอกมาแล้ว การที่จะเป็นไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs>
อืม ดังอะไรดังไฟนี่แหละ
ดังไฟ
ไม่ได้ดังอะไร
ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไหมลุงหว่าง เดือนนี้ผ่านร้อยเหรียญยัง ผ่านยังร้อยเหรียญ
ได้ได้สองพันกว่าแล้วมันผ่านแล้วบ่
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านบ่
เออ ของข้อยก็ยังไม่ผ่านเลยไม่ถึงห้าสิบเหรียญอยู่ข้อยก็ขำขำตัวเองอยู่
เนี่ยทำไมมันขึ้นยากอย่างไรเดือนนี้นะ
เดี๋ยวอืดมากเดือนนี้นะเป็นเดือนที่อืดที่สุด
อืม ยอดวิวนะมันได้อยู่
เหรอ
อืม ยอดวิวมันได้อ้าวจะมาดูอ้าวได้สองพันกว่า
อืม เหรอ
เออ
คิดเป็นเงินไทยนะบ่
อืม
อืม
เป็นเงินไทยนะ
อืม โอเค
สงสัยจะไม่ผ่านนะเดือนนี้
ไม่ผ่านเหมือนกันแหละนี่อุกอังอ้าว
อืม
อุกอังสังขยาอยู่นี่ ลุงหวางได้เยอะกว่าค่อยนะ ถ้าสองพันกว่านะ ค่อยยิ่งหนักกว่าลุงหวาง
จริงนะ
เออให้ไปดูก็ได้ดูได้ให้จริงๆอ่ะ อุกอ่างสังขยาอยู่นี่
โอ้
โอเคผักขี้ขม
มันมันมันไม่ขึ้น
ลุงหวางไปก้านเขียดน้อยนี่มากินกับผักอะไร
อืมโอ้ยมันหนาวอันนี้ได้บ่
ได้
มันไม่ออก
เขียดมะนาวไปกัดเขียดมะนาวซะ
เจ็ดน้อยนะมันไม่ออก
อืม เขียดน้อยไม่ออกหรอก โอเค ขอบคุณลุงหวางมากเลยก็จะเดินทางกลับแล้วให้ลุงหวางเป็นคนดังต่อไปนะคะ
เพราะว่ามันหนาว ครับ เออ <laughs> ครับ
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนี่ยก็กาต้มกินบ่
เออครับต้มกินอันนี้
อืมโอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ร่างกายก็ไม่อันนั้นอ่ะเจ็บปวดอ่อนๆแอดๆเหมือนกัน
คลิปหน้าค่ะ